เรื่องเล่านะคะจากคอมเมนต์ใน YouTube ค่ะ เมื่อมีพี่พนักงานนวดคนหนึ่งนะคะ ได้มีโอกาสค่ะเจอกับลิซ่าแบบตัวเป็นๆนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าค่ะ เกิดการมาสายเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากทางทีมงานค่ะติดถ่ายงานนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ แอดขออ่านตามที่พี่เขาเขียนเอาไว้นะคะ โดยเธอนะคะก็บอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเคยไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองไทยนะคะ ซึ่งเธอก็ทำงานอยู่ที่นั่นค่ะลิซ่าแล้วก็ทีมงานนะคะมาคบกันทุกคนค่ะ ทางทีมงานเนี่ยมีการจองนวดเอาไว้นะคะ แต่เนื่องจากค่ะทีมงานเนี่ยต้องถ่ายทำงานไปด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ล่าช้า และเมื่อมาถึงค่ะก็เลยเลยเวลานะคะไปแล้วค่ะ และก็ยังมีการมาขอดูห้องอีกด้วยนะคะ ก็เลยนะคะเพื่อนพนักงานบางคนค่ะ ก็เลยบ่นเป็นภาษาไทยค่ะว่าเอ๊ะประมาณว่าเรื่องมากอะไรแบบนี้ค่ะ มาสายนะเขาก็บ่นกันกับทีมงานไปนะคะ แล้วพอหลังจากนวดเสร็จค่ะ ก็น้องลิซ่าค่ะได้มีการเดินมาหาพี่ที่บ่นนะคะ แล้วก็กล่าวคำขอโทษไปค่ะที่มาสายนะคะ ซึ่งพี่พนักงานคนนี้ค่ะ เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของน้องเลยนะ เพราะว่าทีมงานเขาต้องทำงานไปด้วยใช่ไหม แล้วทุกคนก็น่ารักนะนิสัยดีมากๆค่ะ แต่ที่ทำให้รักเด็กคนนี้นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ถือตัวเลยค่ะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เอ่ยคำขอโทษนะ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ผิดนะคะ แล้วพี่เขาก็มีการทิ้งท้ายไว้ว่านะคะ น้องลิซ่าเนี่ยไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยนะคะนี่เองละค่ะ เลยโดนตกเข้าไปแบบเต็มๆนะคะ พี่เขาก็เลยบอกว่านะคะ จะขอ support เด็กคนนี้เสมอค่ะน่ารักจริงๆเลยนะคะ เด็กคนนี้นะคะลิซ่าค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ หน้ากล้องหรือว่าหลังกล้องค่ะ น่ารักยังไงนะคะ ก็ยังคงน่ารักอย่างนั้นค่ะ ความจริงเนี่ยเธอจะปล่อยผ่านก็ทำได้นะคะ แต่ว่าเธอนั้นใส่ใจทุกความรู้สึกนะคะ ของผู้คนเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเกิดโมเมนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกชื่นใจมากๆนะคะ แต่ว่าแต่นะคะ แอบอิจฉาได้ไหมคะเนี่ย ใครนะมีโอกาสได้นวดสปาให้กับน้องลิซ่านะ โอ้ยแค่นึกนะคะ ก็อยากจะกรี๊ดแล้วนะ นี่ยิ่งกว่าซื้อบัตร VVIP อีกนะคะ อิจฉาตาร้อนเผาได้ไหมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ที่คนที่เขาได้มีโอกาสได้เจอกับน้องลิซ่าแบบตัวเป็นๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็โดนน้องลิซ่าตกเข้าดอมมาแบบเต็มๆเลยอะค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า